อ่ะต่อนิทาน นิทานเรื่องพ่อตากับลูกเขย ในสมัยหนึ่ง ให้มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง แล้วมีลูกสาวสองคน เอ่อเรียกว่า ลูกเขยกับสองคนคือกัน พ่อเฒ่ามักเข้าวัดชอบเข้าวัดฟังธรรมอยู่ประจำพ่อตา เอ่อเมื่อหนึ่งเลยชวนลูกเขยทั้งสองเมื่อนั้นว่างพอดี เอ่อไปทำบุญที่วัด อ่าลูกเขยคนโตเคยบวชเรียนมาก่อน เอ่อเป็นจารย์นะบอกไง ลูกเขยคนเล็กนี่จบปริญญาว่าธรรมดา เมื่อนั่งพ่อเฒ่าอยากทดลองภูมิว่าลูกเขยมันไผสิเก่งกว่ากัน ก็เลยไปทางน้ำ นั่งเรือไปนะว่าไง สะดวก ทางรถบ่ดีได้แต่ก่อน อ่าเรียกว่า ไปทางเรือ ก็เบิ่งไปตามคลอง เอ่อเห็นหยังก็ถามนะ อ่าลูกเขย ถามลูกเขยใหญ่ถามลูกเขยน้อยล่ะมันสิเป็นจังได อ่าถามลูกเขย ใหญ่นี่ลูกเขยจานนี่บวชมาดนนี่ ถามหยังก็มีแต่ว่าธรรมดาธรรมดา อ่าลูกเขยน้อยบ้านนี่ ลูกเขยคนเล็ก ตอบอาศัยอ้างหลักการมองง่ายอ้างหลักการ เอ่อไปไปพอดีไปเห็นห่าน อ่า ห่านฮ้องอากอากเสียงมันดังในห่าน เลยถามลูกเขยจานว่าเป็นจังไดจาน ห่านนี่มันเป็นหยังคือเสียงดังวะ โอ้ยมันธรรมดาแล้วพ่อเอ้ยสั่นเป็นธรรมดาของมันน่ะละสั่นลูกเขยจานว่า ไปถามลูกเขยน้อยบ้าน ลูกเขยคนเล็กว่าจังได มันคอยาวได้พ่อเออ มันฮ้องเสียงดังเพราะว่ามันคอยาวสั่น เออคือเด้ ห่านคอยาวเนาะฮ้องอากอากได้ยินไกล อ่าผ่านไปอีก ไปเห็นหน่อไม้บัดเออ ถามลูกเขยจานกันเป็นจังได โอ้ยเป็นธรรมดาแล้วพ่อสั่นถามลูกเขยผู้น้อยบัดผู้เก่งวิชาการจบ ปริญญามา อ้างให้พ่อเฒ่าฟังว่าโอ้ยมันปลายแหลมเด้อพ่อ มันปลายแหลมมันสามารถแทงทะลุดินก็มาได้แนวแหลมเนาะหน่อไม้มันแหลมแน่ ถามลูกเขยจานคู่มีแต่ว่าธรรมดา อ่าไปอีกบัด อ่าไปอีกเนาะ ยับไป เรียกว่าเห็นเรื่อยพ่อใหญ่นี่ก็สงสัยเรื่อย เออสงสัยเรื่อยไปเห็น เอ่อตัวฟังมันมึนเออมันมันบับเลยนะก็ตัวฟังน้ำเสาะหรือหยังก็อย่าแหละมันแววเวานะ ก็ถามอีกเป็นหยัง เออตัวฟังนี่มันมีแนวขึ้นบ่อาจารย์ซั่น คือเหลื่อมเมียงๆอยู่ อ่า ลูกเขยจานตอบว่าธรรมดาละพ่อเอ้ยซั่นอ่า ลูกเขยน้อยว่าสงสัยว่าแค่ก็ มีงูมันลอยเข้าลอยออกแล้วพ่อซั่นจังว่ามันเหลื่อมว่าซั่นอ้าวหมอนี่เว้าหลักการดีว่าซั่น ไปแล้วพากันไปวัดเรียบร้อย อ่าไปวัดไปยังเรียบร้อย อ่าเรียกว่าถามนะถามแต่ละอย่างว่าไปเห็นอันนั้นนำแม่ลืม เออเห็นเป็ดลอยน้ำเออเป็ดมันคือลอยน้ำได้ เออลูกเขยใหญ่ว่าโอ้ยมันธรรมดาว่าซั่นเออเป็นธรรมดา เออเป็นธรรมดา ก็เลย มีแต่ธรรมดาอย่างเดียวพ่อเฒ่าบ่มักได้ลูกเขยน้อยอ้างแล้วบานถามลูกเขยน้อยเป็นหยังเป็ดคือลอยได้โอ้ยมันขนมันมันได้พอ เออมันบ่เกาะกับน้ำมันก็เลยลอยน้ำได้ เออที่จริงมัน ข้ามไปนะมันเห็นเห็นเป็ดแล้วจังมาเห็นในตัวฟังเออเห็นตัวฟัง ตัวฟังก็ตอบว่างูเข้างูออกเนี่ยหรือแขมานอนบนเนี่ยในแล้วลูกเขยน้อยว่าลูกเขยใหญ่ธรรมดา หลังจาก เอ่อตักบาตรยังเรียบร้อย เอ่อตักบาตรยังเรียบร้อย พากันกลับเมื่อบัด เมื่อพ่อเฒ่าก็เอิ้นแล้วบัดของใจนะเอิ้นเขยใหญ่มาหา มาว่าซั่นมึงคือมันธรรมดามันซ้ำเด้จานว่าซั่นถามจานครู เออเอาเอาแบบนี้ว่าซั่นพ่อ อ่าเรียกว่า ห่านเนาะที่แรก <coughs> อ่าเปรียบเทียบห่าน ห่านนี่มันคอยาวมันฮ้องเสียงดังบ่พ่อว่าแม่นแล้วว่าซั่นพ่อเข้าข้างทั้งลูกเขยน้อยนะ อ่าลูกเขยใหญ่ก็เลยว่าอึ้งเด้พ่ออึ้งอ่าง มันคือคอสั่นคือฮ้องเสียงยาวอยู่เสียงดังอยู่ได้ยินหูความทงเด้พ่อสั่นอึ้งอ่างอึ้งอ่าง ห่วย อ้าวคือเว้ยเออหลักธรรมดาเรื่องของเขาได้บัด บัดไปเห็นบ้าน เอ่อว่าหน่อไม้ หน่อไม้ลูกเขยหลาว่า เอ่อมันปลายแหลมยังแทงได้ลูกเขยจานคู่ว่าอย่างใดมันธรรมดาแล้วพอ อันเป็นสังเกตเตี้ยแล้วสั่นไอ้ อันนั้น เห็ดน่ะ มันก็บ่ได้แหลมนี่มันก็แทงขึ้นมาได้อ้าวแม่นความมึงว่าซั่นเออยกเห็ดเป็นอันนั้นนะ บ้านนี้เว้าเรื่อง อ่า เป็ดลอยน้ำ เออที่แรกข้ามเป็นต้น เออเป็ดลอยน้ำบ่ลอยได้มันขนมีมันหัวมะพร้าวเด้ลอยตุ่มป่องตุ่มป่องบ่มีขนได้พอซั่นมะพร้าว อ้าว เออเป็นธรรมดาพอซั่นเออ เออฮอดเออมันลอยได้นะ ตอบเป็นคอเป็นคอแล้วบานพ่อเฒ่าสงสัย อ่า มะพร้าวนี่มันลอยได้ เออจริงตามลูกเขยว่าทิ่มลงน้ำมันเด้มะพร้าวแห้งลอยหล่นบ่มีขนเด้ ก็เลยว่าโอ้ยข้อสุดท้ายขอยกเว้นเด้อพ่อ ย่านมันกระทบกระเทือนว่าซั่นข้อสุดท้ายว่าฟังมันเป็นหยังคือเหลื่อม เออ โอ้ยพ่อเฒ่าว่ามึงบ่ต้องเกรงใจกูดอกซั่นเว้ามาโลดเว้ามาโลดพ่อเฒ่าอยากให้ลูกเขยจานเว้าว่าว่านี่ยกตัวอย่างเนี่ยพ่อซั่นหัวพ่อ เออไม่ยังไปลอยมันว่าซั่น เออคือจะบ่เห็นหยังเป็นรอยนะ มันก็จะเหลื่อมมามาบอยู่ซั่นห้วยพ่อเฒ่าว่าพ่อเฒ่าเลยจน เออโอ้แม่นความดีธรรมดาเรียกว่าปกติ เออบัณฑิต เพิ่นว่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบัณฑิต เอ่อเรียกว่านักปราชญ์ เรียนจากตำรา คนมีปัญญาเรียนจากธรรมศาสตร์ อันนี้เพิ่นเว้าไว้ สังเกตมือเด้อ นักปราชญ์เรียนจากตำรา ผู้มีปัญญาเรียนจากธรรมศาสตร์ จะว่าแม่นหยังก็คือกันเรียกว่ามันตกอยู่ในธรรมดานี่ล่ะ นิทานเรื่องนี้ก็จบลงพอดี